สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้าเช้ากับบ่เช้าบันไดสายตอนพี่น้อง ตะเวน บ่จอนเพิ่น เฮ็ดกินเมนูอาหารเช้า สิเฮ็ดกินหยังบ่จอน
สิแกงกบสบายดีเด้อพี่น้อง
แกงกบหรือว่าอ่อมกบนั่นเองเนาะพี่น้อง
แกงกบพี่น้อง
กบน้อย
กบกินยามเช้าแกงไว้กินเที่ยงนำ
กินครับเที่ยงเลยพี่น้อง จักโต
ห้าหกโตนะ
เผาเนาะพี่น้องเผาไฟ เป็นหยังคือเผาก่อน เฮาแกงรสบ่ได้บ่ออมรสบ่ได้ มันคาวหรือว่าจั่งใด
อืมข้าวเผาให้มันเบ่งมันหยังลนไฟ
ลนไฟแล้วจัง มาทำการอันทำความสะอาด เอาไปผักเป็นชิ้นชิ้นเนาะ คำเผาแล้วมันก็สิบ่อันนี้ปานใดนะพี่น้อง
อืมเผาให้มันเบ่ง
ก็สิออกหอมๆหน่อยจักหน่อย ชิ้นมันก็สิสมัดเข้าเด้พี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิไปหาเก็บผักให้เพิ่นเนาะไปหาเก็บยอดบักบวบพี่น้องบ่ฮู้สิได้หลายส่ำใดเนาะเพราะว่ามันก็ลามขึ้นต้นไม้นะ
โอ้โหแถวคอกงัวเขาเก็บมาหลายๆแล้ว
เก็บ ยอดบักบวบแถวคอกงัวแล้วก็สิเก็บ ส้ม ของคาวต้องใส่ส้มเนาะเก็บอันส้มใบละโมงมานำ ไก่กินที่เครื่องอันจอ
กินอะไรยังสิหาอยู่พวก พุงพวกหยัง
ผักไก่ยันลูกตื่นลูกนอน ผักไกลๆอยู่เดินพี่น้องเอ้ย
ดูดิมันสะดวกสบายเนี่ยใกล้น้ำเนี่ย
ใกล้กอกน้ำเลยเนาะ
แกงกบก็มักกินอยู่พี่น้องแกงใส่ผักใส่หญ้าหลายๆเครื่องหลายๆเนาะ
ถ้ามีผักใส่แกงอะล่าก็บ่คักเอง ข้อยข้อยมักกินผักหลายกว่าตอนกบอีกแกงหยังคือกันมักกินผักหลายกว่า
แกงใส่ผักอีตู่หอมๆ
มักบวบก็พู้นแหล้วยามเกี่ยวข้าวแล้วมันจะเป็นหมาก โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ข้อยก็ จักหน่อยเนาะให้บ่าวจอนเพิ่นพักอันนี้แล้วให้เพิ่น ไปตารางเที่ยงเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก่อนให้เพิ่นเที่ยวไกวลูกให้ข้อยสิไปเก็บยอดบวบยามอีนางน้อยตื่นตอนนี้ข้อยก็เที่ยวไปไกวเพิ่นซะก่อน เพิ่นนอนอู่นอนเปลอยู่พี่น้อง ให้บ่าวจอนเพิ่นปรุงเที่ยวไกวนางน้อยไปนำเด้อข้อยไปเก็บผักก่อน เอาส้มไปใส่พี่น้อง ส้มมะขามมันบ่ค่อยมีแถวน้ำ อยู่ไกลเนาะใส่ใบชะโมงเอา แล้วสิไปเก็บยอดหมากบวบเลยพี่น้องใบชะโมง มีอยู่ต้นเดียวหัวเทียงนาเก่าแหละพี่น้อง เอาส้มมาให้เพิ่นก่อนสิคั่วก่อน
เก็บ คั่วก่อนให้มันฟดให้มันหยังก่อน
หาเงินไปซื้อหาไก่
หาเงินได้ใช้ซื้อหำไก่
มันนี่แหละ เครื่องนี่แหละ
จะไปซื้อได้ใช้อีกหำ
ไปทางไหนผี
สีเข่ามันเอาเบิดละ อ๋อสีเข่าบ่กี่มื้อนี่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ดอก
หาซื้อหำ
ใหญ่
หาซื้อยากอีก แม่กับพ่อเพิ่นจะไปหาซื้อหำเลาะหาซื้อหำไกลๆพู้น มื้อนั้นก็สีข้าวเท่าใดสอบก็เบิด
เดี๋ยวน้ำมาใส่ครับ
แม่ที่ไปลบผืนงัวก็ออกกับผู้ชายโต
ตื่นแล้วซะนางน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ยนอนคราวเดียวหนึ่งรอบเช้าอีนอนบ่ค่อยเฮิงเนาะ
มันบ่เฮิง
เมื่อคืนนี่ก็คราวเดียวตื่นคราวเดียวตื่นหิวนอน อีนางน้อย
งัวก็ไปผูกกำอยู่
อีนางน้อย
งัวมันก็สองโต
อีนางน้อยเอ้ย คือตื่นไวแท้
ตาชัยมึงเวียง
แม่สิไปเก็บยอดหมากบวบมาเด้อเออสิเขาให้เด้อ <laughs> อีนางน้อย
แล้วก็ตกอูเลย
คืออู้อย่างเงี้ยอ่ะ
นี่ จับไปที่นี่บอกบ่ให้มันเป็นแหลบเป็นแหลบไปที่นี่จับท้องข้างไปที่ มันจะเป็นตกหลุงแหงกับผู้ว่าที่เขาฮุบโหลดมัน
คอยผูกอูผูกบ่เป็นเลยนะ
มันโหด
โอ้ยจักจับอะไรจับก็บ่เป็นคือเก่าผูก ผูกอูมีแต่เงี้ยงพี่น้องเอ้ยลูกสิตกอูอีนางน้อยมันผัดหมักปิ้นในอูแล้วก็คืนยังหูเมื่อมันเลยอยากปิ้นโลดเดี๋ยวนี้ต้องคว้านะบ่คว้านะมันจะอยากตก
ตุ่มมากินดินได้แล้ว
บ่ได้ลองมัดช่องหูคือกับเจ้าหันมัดบ่เป็นช่องหูจักมัดอะไร เนาะนางน้อยเนาะมัดช่องหูยังค่ะเอาอีนางคว่ำให้กระเต็กเลย เราเพ้อบ่ได้เลยปีนตกอู่โลดได้ คว่ำแล้วเนาะนาง เฮาก็ตื่นมือตาเมาๆเขาเมื่อยมื้อจังได๋ก็ให้ได้นี่ให้อุ้มขึ้นนะจากอู่
จะงอกอันนี้เอ้ย มือ
อยู่นำแม่ใหญ่ท่าขาเดียวเด้อ
ตาลอกแรกลอกแรก
หาเก็บยอดบวบก่อนเด้อ
ลอกแรกลอกแรก
คั่วก่อนพี่น้องให้มันฮดก่อน เขาก็ใส่เครื่องไว้น้ำเนี่ย
เผาเผาแล้วก็มาคั่ว
เขาก็ใส่หมักพริกใส่ปลาแดกแป้งนัว คั่วจังหน่อย
คืออันพวกอันนี้ต้องเฮ็ดอันนี้ก่อนค่ะพี่น้องใส่น้ำจักหน่อยแล้วก็
ต้องคั่วก่อนมันจัง
สักพักหนึ่งจังใส่น้ำ
มันจังบ่คาว
ถ้าไปใส่น้ำแกงรสมันคาวเนาะ
อืม คั่วให้มันเข้าเครื่องก่อน แล้วเราจังเอาน้ำใส่ คั่วใส่ส้มใส่ หัวสีขอกสีไข่ก่อน
ให้มันหอมๆปรุงเครื่องลงไป แต่ว่าใส่น้ำน้อยๆถ้าเราไปเฮ็ดโลดถ้าบ่เผาแล้วก็บ่เฮ็ดแล้วนี่ก่อนนะมันสิคาวแห้งอาหารคาว
มันข้าวมันเป็นยางเป็นอันนั้นได้กบ
กบ
แล้วไปเก็บผักมาใส่บัดนี้
เก็บผักก่อนพี่น้อง
เอาน้ำใส่
บัดสิใส่ผักดิใส่น้ำทาหลายๆใส่ผักอีตู่หอมๆผู้เดียวพี่น้องผักอีตู่ มันลามขึ้นต้นไม้อยู่เทิงกกไม้บ่อึดมันจะยอดใหญ่ๆพี่น้อง ปีกายนี่ก็กำอยู่บวบนี่เนาะ ปีนี้มันก็เกิด เม็ดมันหล่นมันก็เกิด ลามขึ้นต้นไม้ แถวต่ำๆก็มีอยู่นี่ แต่ก็เก็บเอาเลยนะเวลาแกงปลาหรือว่าแกง กบอ่อมกบอ่อมปลามาเก็บใส่เลยเลย อยากกินอยู่อ่อมปลาขอแกงปลาขอ หัด มีแต่หมุดยอดมัน มีแต่หมุดแดง แดงลายแถวนี้ บวบหอมเลยพี่น้องหอมหอม ข่อยก็กินได้บ่เป็นหยังดอกยอดหมากบวบ เด็ดเอาอ่อนๆพี่น้อง มันมีลายอยู่เฮาเด็ดไปแกงกินน้ำกับบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าโตอยู่เทิงต้นไม้ผู้คำปะมันมากก็ได้อยู่นี่ก็เด็ดก็มันก็บ่เป็นหยังดอก เด็ดเอาอ่อนๆ บวบหอมหอมหอม หอมติดมือ ปะโต้
อ๋อติดไฟเก็บนะ
ช่วยเก็บแล้ว
ลายอยู่ดอก
แดงลายเนาะ บ่าวจอนเพิ่นมาซอยเก็บพี่น้องอ่ะ มีแต่หมุดแดง
โอ้ก็ยอดใหญ่ๆอวบ แซ่บได้แกงกบใส่ยอดบัว
เด็ดแล้วเนาะ จะนั่งกินหมากมันหนึ่งกินปีการลอยลอย ผู้เทิงกกไม้มีแต่ยอดใหญ่
ลายอยู่
ลายอยู่ยังว่าคอยคอยก็ว่าเจ้าคือหาอยู่โทขี้ดินอยู่นี่กำอยู่บ่ได้อึดยอดของบวบ
ยอดอ่อนบวบ ลายจะมีมดแดงกับลาย
แดงลายแดงอยู่ในกกไม้อันนี้
ให้เราเป็นมดแดงให้บ่เป็นมดแดงดิน
แดงดินให้กระเต็กกว่านี้
อ๋อปวดอยู่ทางของว่าอะไร
นี่ใช่ ข้างคอกงัวพี่น้อง ฝนบ่ตกสามมื้อ ไข่นี่มันก็สมัดในคอกงัวก็ได้ ผักแพรวหันงามดีหน่อย ใส่ผักเยอะๆ ใส่ผักหลายๆพี่น้องเอ้ย
ผักหาหญ้าบ่อึดพี่น้อง ใส่กบใส่เขียดใส่ปูใส่ปลาใส่เบิดมันก็
ผักขาดก็ใส่ได้แหละผักขาดเนี่ยคะน้า ใส่คะน้า
ตัวน้ำอวบเลยเนี่ย อืม
แม่เพิ่นจะไปหาทอนพือพ่อเพิ่นจะไปหาชื่อห้ำเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่นำอีนางน้อยท่า พอละมั้ง ปอ เหียนเบิดย้อนลูกบวบอันนี้
กบในเดียวผักเป็นกำ
เอ้า
เผื่อมันหยบ
ลายๆกาจงไว้คอยใส่แกงทำไมน้ำ
เผื่อมันหยบ
โอ้ยเวลามันยุบลงไปลายๆจักแมงอย่างตอมึนๆยุบไว้คอยใส่แกงทำไมน้ำสักหน่อย
บ่หลายดอก เดี๋ยวมันจะมาเก็บใหม่ก็ได้ ของบ่ได้อึด
เด็ดคักเด็ดดีเลยจงไว้มันลามเลยจักอัน ว่าจกเด็ดแล้วมันชุดเลยเลย
ไปพอ
พอแล้วบอกลายปะ
เนาะเป็นไรเตรียม ทำนี้กับพ่อ ไป ที่ต้นนี้น้อยๆนี่เก็บไปมันก็แตก เนาะ
ถ้าอีตัวโตโตอยู่อันส่วนตัวนั้นมันเป็นหมากแก่ กินตัวอ่อนมันจริงตัวแก่กินได้แต่หาบ่มีตัวอ่อน
เก็บออก
พูดในมันใส่มันก็หอม
เก็บมันแตก
พอละ แกง อ่อม ต้องใส่ผักอีตู่
งามครับ
มาเบิ่งพ่อครัวเฮ็ดกินพี่น้อง ลางเทื่อก็เฮาเฮ็ดกินหั้นกินนี่อยู่แต่ว่าก็ ลางเทื่อมันบ่ว่างเด้เนาะพี่น้องผู้หนึ่งก็คาอุ้มลูกเอาแล้ว อันนี้ยังดีแบบว่าช่วงอีนางน้อยนอนแล้วก็ช่วงแม่เพิ่นอยู่นะ
ได้พักก่อน
มีพี่น้องเว้าเมื่อวานนี่ว่าแม่ใหญ่อุ้มก็เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแม่ใหญ่ <laughs> พี่น้องหลายคนว่าเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแม่ใหญ่ว่ะ พ่ออุ้มก็คือพ่อแม่ใหญ่อุ้มก็คือแม่ใหญ่นี่แหละ <laughs> ว่านางฮู้แล้วว่าคือไผว่านาง
แล้วยังว่า
เออเลย <laughs> น้องแพ้ผมว่าคือเจ้าบ่ เออเลย คือแม่ใหญ่พี่น้องหลายคนก็ว่า
ไปอุ้มคือพนันบ่
<laughs> บ่คือแต่แม่มันเองพุ่นน่ะ คือแม่ใหญ่คือพ่อพุ่นน่ะ
อืม
คือพ่อเบิด
อืมบืน
เอา
อืม
ตาเตอ
อืม
เอา เป็นอะไรบ้าเนี่ยเอา
อืม
อืม
อยากปีน
คาแคมึงเบิ่งอีหลัง อย่าดึงก็ลูกมึง แน่นแน่นได้เลย
กลางคืนก็ตื่นมาก็อยากปีน อยากปีนคาอู่อู่สิคว่ำติ
ดึก ดึกได้ไหม จกปากอีกหมดนั่น
มืดๆนะพี่น้องเอ้ยมันครึ้มๆ
อีเจอกินพอมือฮะเล็บชันหรือบ่
อืม
เบิ่ง
กันวัน
อืม
ฉันก็ยังคมอยู่ได้ฉันก็ได้ มันฉันแฮงบ่ได้ยันหนีบเนื้อมันเด้
จกเอาแล้วเขา งะ
บักห้า
งะ
เทื่อนอนหงายอยากลุกคือเพิ่นมีแฮงลุกเลยเอ้ยเอ้ยอยากลุกแบบอยากลุกคือนั่งอยากลุกนั่งนั่นแหละ
ไม่ได้
อันเด้เด้เด้บืน
จงจง
ของ
มาสิดึงลูกดึงลูกก่อน
แกแกนักนะ
ดึงลูกก่อน ดึงลูกเออเออเออ
ฉันกระดูกกบได้
คือเพิ่นมีแฮงอยู่แหละนอนอยู่ก็บืนอยากลุกนั่ง
มามาเอาลูกก่อนเออเออเออ
ฉันกระดูกกบได้เลยฮะนั่นน่ะ มันน้อยได้
เออ
โอโอเอเอ
หัวก็ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วหัวก็
อันนี้อยากลุกบืนลุก
ตีก้นก่อน ตีก้นก่อนตีก้นก่อน
จะไปเหนียวลายแล้วมึง <laughs> เติมหนึ่ง
เหี่ยวหลายเติบแล้วนาง
แหละ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปได้ไหมไปได้ไหม
สาวนางน้อย
เงิน เงินแสนเดียวเนี่ยเรือมาตลอดเช้า
หาเลาะซื้อหำ
สอบนึงสองสอบก็พอ
ไว้ไว้
เนาะ สองสอบก็พอเนาะ สองสอบก็พอเนาะ
บ่ไหวดอกเกลือไก่เกลือ
ใหญ่
เกลือหำ
จังนั้นก็คายออกก่อนบ่ไหวดอกยามขังจักหน่อยให้เกลือมันละลายได้มันกินบ่อิ่ม
เยอะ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 
กินอิ่มก็โชว์เลยไก่
ก็นั่นแหละ คายออกไปนำสุดหนึ่ง
มาขังตลอด
บ่ไหวอาหารมัน
เยอะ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 
หาซื้อยากเลยค่ะ
อือ
คือยำ เขาเล่า
ข้างล่างบ่อึดบ่
ยามในคนข้างไก่ข้างเป็ด ไก่ก็คือกัน
ยำไร่ยำนาเนาะ ค่อนข้างหลายแล้วก็จะ
ทำกับแพงแพง
หลาย ราคาหำจักโลนึงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
สองพันป่าย
โอ้บัดเข้าโลเท่าไหร่หำซื้อก็แพงแท้เนาะ
เข้าบ่แพง
งึดงึด อะไรแหละพุยก็คือกัน
เข้าก็แพงคือกันเลยเนาะ
โลห้าพัน
เออ เข้าโลห้าหำโลสองพันห้า
เข้า
<laughs> ครึ่งต่อครึ่ง
สองพันแปด
ใส่ใส่ผัก
สองพันแปดพู
เออมันเพื่อนมักล้นมันโลสองพันแปด
อ๋อ
ทองถือเกลือ
โลสองพันแปดร้อยกีบ
ได้ดอกชาม
หำบัดเข้าโลห้าพันกีบลื่นกันบ่เท่าใดโอ้ย หันมาทางนี้อีกก่อนพี่น้อง หลังจากที่คั่วไประยะหนึ่งอาจารย์ก็สิใส่น้ำก็สิใส่ผักลงไปเนาะ คั่วจำเป็น มื้อฮื้อวันจันทร์ก็ฮุบเข้าบ้านน่ะอยู่อีกมื้ออื่นวันอาทิตย์นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮุบเข้าบ้านกับ
พ่อบ่น้ำมาใส่ใส่เครื่องก่อน ปรุงเครื่องก่อน อาหารใส่พอประมาณนะ
เจ้าเฮ็ดหยังกับหมูนะ เทียบโอ๊ย ภาษาหำให้เป็ดให้ไก่ยังบ่พอพี่น้องมาเลี้ยงหมูอีกแฮงแล้วแล้วบ่มีหำเกลือมัน กินหลายได้หมู อ๋อโต
เอาเอานี่พี่น้องครับแกงกบหน่อยเดียวเนาะผักเต็มจานเลย
ยอดผัก ผักพิลึกพิลั่นพี่น้องใส่รถยุบลงกับบ่หลายเนาะ
พักแค่นี้บ่
เอาผักใส่ก่อน
มุมกินข้าวแล้วติมุม
เป็นแกงกบแล้วนี่แกงผัก
แกงผักใส่กบ
ยากหมู
ใช้เพื่อมันหยุบ
หมูมันบ่ยากหรอกอ่ะ นางมานอนเพื่อนคุณหน่อยนาง
นางเมือบ้านขึ้นฮอดอีนางอีกแล้วบ่ ขึ้นฮอดกับวันชินเจ้าก็เมื่อ
โอ้ยเผื่อวันฉินก็หึงเลย เดือนดับโอ้
<laughs> เผื่อวันชินก็เฮิงแฮวนะ อ่าน
คุณหน่อยนาง เย็นจะจ้อยแล้วนะ นาง
เคยมีอยู่แหละเนาะ เคยอยู่อ้อแอเคยลิ้นเคยอุ้ม ที่นางเมือนอยู่บ้านก็เงียบเหงาอีกแล้วติ
โอ้ยเย็นเลยลูกเลยถึงเลยไปตั้ง
โอ้ย บ่เฮิงดอกเดี๋ยวเจ้าก็ได้เมื่อนอนอยู่บ้าน น้องเจ้าแพ้วน้อยออกมาอีกเจ้าก็ได้เมื่อไปจำอยู่บ้านตั้งหลายมื้อ
ได้เมื่ออาบน้ำอาบในให้หลานอีกโอ้ย
อันนี้อ่อนๆเลยเนาะมัน อาบน้ำให้หลานน้อยๆอีกว่า
บ่เป็นอาบได้
มันบ่ได้หลายได้เวลามันยุบนี่ส้มน้ำส้มเนื้อกันเนาะ
ยก อะไร กบพี่น้องแกงอ่อมกบหอมๆ
หอมแซ่บเลยพี่น้องสำหรับผู้ใดบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินกบก็ได้
เอออยู่บ้านเฮาไผบ่กินกบกินเขียดก็อยู่บ่ได้เลยพี่น้อง
อยู่บ้านเฮา
อาหารหลักเลยกบเขียดบ้านเฮา เอ๊ะผักลงไปเนาะ
หิวข้าว
เอาใส่ผักอีตูลงไป
เข้าเมื่อ เข้าเมื่อท่าเบิ่งคนน้อยนะพี่น้องเวลาอยู่พื้นอยู่ไผบ่ได้อยู่นำกันเพราะว่าบ่ค่อยมีไผหลายๆคนเนาะได้อยู่นำกันหลายๆคนนะเอาอีนางน้อยนางใหญ่มานอนแข่งกัน จักสิหิวนอนตัวใดนี่ คนเดียวนึงก็พอแล้ว มันบ่ได้ตื่นเวลาเดียวกันอะที่มันตื่นคนละเวลาติเนาะ
ตูลงไปมัน ตูลงไปจังหอม
แห้งหอมค่ะสุดท้ายพี่น้อง
บ่ได้ซีเบิ่งรสชาติเนาะจะเป็นอะไรจะขาดหยัง
แต่แถวนาเรา ยังบ่ได้ชิมบ่
ยัง
อืมนะนี่นะ
เฮ้ยเต้นยะยะอยู่เฮ้ย
อ่ะนี่นี่อ่ะนี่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 
คิ้วเบิ่งใกล้ๆดกอยู่มันหันยังบ่ดำกำลังเริ่มดำหน่อยแต่เก่าแฮ่งบ่เห็นอีกนี่
อย่าท้าให้มันทำแบบนี้
บ่ทาดอกมัน
ทุกนิ้วในเฮือนก็ขาดแล้วบ่ได้กระสอบเปลี่ยนซะ
มันคือขาด
มันถอยนี่กระสอบ
มันงิ้วกัดเลยเนาะเขาเดียวหนึ่งมันกัดเลยงิ้วสอบผ่อยเบิดนางน้อย นางน้อยเอ้ยนางน้อยจะได้ขึ้นต๊อกต๊อกต๊อกมือบ้านบ่
ฝนบ่ตกให้ลุงมันมาเอา
ฝนบ่ตกให้ลุงพรมาหับหรือว่าขับฝนตกเข้ามาบ่ได้รถค่าขี้ตมพี่น้องเอ้ยเผื่อมือฮื้อจะว่ามันสิตกบ่จักแล้วคำคือมื้อนี้ยังไคมันบ่ได้ตกสามมื้อเด้สิเข้าวันจันทร์เนาะเนาะรถไถบ่แล้วเท่าใดชั่วโมงพู้นละอ้อมคนคนขี้ไห้ซ้ำนี่
นึกว่า เบิ่งหลังหมวก
มันร้อนมันบืนถึกอยู่นะ
ตัวดำๆนี่
ตัวดำก็เอาลงมาอยู่หมวกใส่บ่ได้แล้วหมวกใหญ่กว่านี้คือว่าบ่มีมีแต่ตัวเด็กน้อย
โต๊ะใช้บ่ได้ก็เอาสีเหลืองยืดๆน่ะ
สีเหลืองยืดๆน่ะเนาะนี่หมวกเด็กแรกเกิดใส่จนสามเดือนแล้วใส่หัวหัดเริ่มหัดหัวเลยนะจะซิมมึงแล้วบ
เรียบร้อยอืมเสร็จแล้วแซ่บแซ่บ
่ ตักข้าวไปกินก่อนพี่น้องวันนี้ตักกินข้าวกันเพิ่นอีเบะอยู่น้ำอีนางน้อยเนาะคลิปนี้ก็สิได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
หน้าตาแกงอ่อมกบพี่น้องหอมขนาด
หอมหอมกลิ่นเครื่องเทศหลายๆอย่าง
เข้าแห้ง
พากินข้าวพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นสิลงไปหาลกพือกินแล้วสิไปอุ้มอีนางน้อย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะมืดมืดเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง